สวัสดีครับ นี่อยู่กับ 98K ตัวซีรีส์ใหม่ที่โคตรจะเทพสุดๆนี่ตัวนี้ต้อง present เลย คือมันยาวเนี่ยประมาณ 103 เซนนะแบบคือมันไม่เท่ากับ1ต่อ1นะ แต่ว่ามันจับแบบแบบถ้าแบบเด็กนะ ผมว่ามันได้เลยนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันที่เจ๋งก็คือว่ามันคัดปลอกกระสุนได้ ที่สำคัญก็คือว่ามันใส่ลูก BB ได้นะครับหลายคนถามว่า เฮ้ยปืนเจลพี่ใส่ลูก BB ได้ป่ะตัวนี้เป็นตัวเดียวในร้านนะครับที่ใส่ได้เพราะว่ากระสุนเจลที่มันให้มาเนี่ยเป็นไซส์ขนาด 6 ถึง 7 มิลนะครับหรือว่าใส่ลูก BB นะครับลูก BB ลูกประมาณนี้นะครับลูกอย่างนี้ นี่นะฮะลูก BB เงี้ย6มิลเลยลูก BB 6 มิลใส่เข้าไปที่ตัวปลอกกระสุนตรงนี้ผมไม่ได้ใส่ให้นะอันนี้ลองให้ดูนะครับมันจะให้ปลอกกระสุนมาให้ด้วยนะครับซึ่งปลอกกระสุนเนี่ยอยู่ตัวนี้ เนี่ยปลอกกระสุนมีให้ทั้งหมด10 อันมีแมกกาซีนเล็ก ใส่ได้แค่3ปลอกแมกกาซีนใหญ่ใส่ได้10 อันนะครับมีดาบโอ้โหเนี่ยตัวนี้แบบต้องเนี่ยโยนอย่างนี้นี่เท่เลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันติดปลายปืนด้วยนะนี่เป็น slide lock อย่างนี้นะครับ slide lock ติดกับปลายปืนแบบนี้ ปึ๊บเป็นไงโอ้โหโคตรเท่ขาซ้ายก็พับได้ครับอย่างนี้นะครับแทงได้ใน Call of Duty สุดยอดมากตัวนี้ เลนส์เนี่ยซูมได้นะครับนิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับหมุนบิดอย่างนี้ในการซูมนิดหน่อยนะครับคือถามว่าความสวยงามในกล้องเนี่ย scope แล้วกัน scope เนี่ย1ต่อ1แต่อย่างอื่นเนี่ยไม่ใช่ปืนเนี่ยไม่ใช่แล้วก็เป็นระบบ bolt action นะครับคือชัก ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดก็ยิงนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูให้นะเวลาเราใส่ลูกเราต้องใส่แนวขนานนะปืน ต้องใส่แนวขนานแนวตรงเวลาเราจะยิงอ่ะต้องใส่แนวตรงอย่างนี้ เวลาเราใส่ไปนะเราใส่ทีละลูกก็ได้นะครับพูดถึงให้มันเหมือนอารมณ์แบบ 98K เลยเนี่ยใส่ปั๊บใส่ลูกเข้ามาซึ่งลูกนี้ต้องใส่ ด้านตูดดำเนี่ย เข้าหาตัวนะแล้วก็เอาปลอกเล็กๆเนี่ยเข้าไปข้างหน้าใส่เข้าไปอย่างนี้ปึ๊บนี่แล้วก็ดันเข้าไป อย่างนี้แล้วก็ยิง แล้วเวลาเราดึงออกมานะครับมันจะ bolt action กระสุนเนี่ยมันจะดีดออกมาด้วยนะครับ ปึ๊บ สุดยอดโคตรเท่หรือจะใส่แบบ magazine นะครับนี่เอามาก่อน magazine หนึ่งสำหรับตัวเล็กนะครับใส่ได้3อัน เวลาใส่ก็ต้องเอาตูดดำเนี่ย หันแบงหลังแบบนี้ นะครับแล้วก็ใส่ดันให้สุดนะ อันนี้ใส่ได้แค่3นัดเวลามันใส่แม็กสั้นเนี่ยมันก็จะดูสวยไงจะดูสวยงามเพราะว่ามันสนิทเนี่ยครับตรงนี้ใส่เข้าไป ปุ๊บเนี่ยจะดูเรียบสนิท ไปกับปืนเวลาเราชักก็ปุ๊บเวลาเราชักเนี่ยต้องแนวตรงๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวปลอกเนี่ยมันดิ้นไปดิ้นมาชักปุ๊บดัน จับยิง ปลอกกระเด็นออกมานะครับ เนี่ย ดัน ยิงเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่หมดแล้วนะครับ พอหมดแล้วเราก็เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ใส่เข้าไปปึ๊บอันนี้คือ2แบบไงแบบที่2คือใส่ลูกเข้าไปอย่างนี้ปึ๊บเนี่ย กระดันเข้าไป นะครับ นี่คือลูกเล่นเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเต็มกันอีกทีนึงครับสำหรับคา 98K นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ